นาเยอะกรสับโลนาเดินเอนาเนี่ยนาโอ้ก็ได้โอ้ก็ได้โอ้โอ้ยนี่เจ๋งวะ

ลังกูป่ะกันป่ะอันโอตุเป่้ๆมาดิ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 ้นดิมาดิมาดิมาดิมมาดครับิมาดิมาดิมาด้มาดิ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 มาดมาดิมาดดิมาดิมาดิดมด อน้หนึ่งยวนี่ไปสวยเว้ยสวยไปคทับเดี๋ยวเฮ้ยโลทับเจนเจนเนเนมีสไลด์กูจตทแล้วเจ็บมอสกูดีบีกูดีบีไบอยู่ไหวะเจนอยู่ขวาคนเดียวกูลงกูลงละมีอยู่กับปั๊นอะไรวะมันไม่อยากตายขนาดนี้วะ

mày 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 mày